พ่อค้าครับเนื้อก็เป็นตะสดนะครับ โลจักบาทครับขายจังใดนอ
เนี่ยโลละ300ราคางวดตัวละ7,000
โอ้คือแพงแต่ครับ
โอ้ยบ่เพียงได้7,000งัวหน่อยก็ยังว่าลูกมัน
อันนี้ซื้อร้านนี้ยังนอครับเนี่ยครับ
ร้านพ่อแอเนื้อสดข้อสะพานดอนจี
ร้านพ่อแอเนาะครับ
แม่
เขาว่าร้านนี้ใจดีเลยครับเขาว่าร้านนี้
แม่นหน้าตาคนขายก็ดี
เส้นทางนี้บอกเขาเนี่ยครับบัดหามีคนอยากมาซื้อนะครับ
เส้นทางจากพิบูล มาเส้นบุญทลิกออกไปเส้นบันอ่าง ออกนอกมือหีก็ได้สอดไป
จากพี่บูนมาเนาะครับนี่ครับเส้นจากพี่บูนมานะครับผม
ครับผม แม่น
แล้วก็จะมาพอ ร้านพ่อแอนะครับผมพ่อสะพานนะครับ
อยู่ที่ข้อสะพาน
นี่หน้าพ่อสะพานทางไปบุญทลิกนะครับผม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ฝากมาสื่อเพิ่นเนี่ยนะครับผม
เอาแนวไหนเนาะ
เอาโลนึงครับพ่อค่ะ
เอาโลหนึ่งเนาะ
เอาโลนึงครับ โอ้สดใหม่เป็นตะแสบครับ เพราะว่าร้านนี้ใจดีใจดีตัวเขาว่า เนื้อก็สด
ผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนจำจุฟรีอ่ะ
โอ้จำก็จำฟรีบ่นี่ครับ
จำฟรี
โอ้เป็นตะแสบตัวละ เบิ้งลองเบิ่งก่อน
ลองเบิ่ง เปีย
อันนี้ตับสดๆมันหมดเนี่ยครับ
แม่น
โอ้ยสิเป็นปอบนี่แล้วบัดนี้ ซิมฟรีเนาะครับบ่คิดตังค์ตัว
แม่น บ่ขีด
พ่อลูกเพราะว่ามันเสียสองอย่าง
แสบลืมผัวขมลืมเมีย
ป้านน่ะบ่ครับ
ป้านนั่นผู้ใด
แซ่บครับ โลนึงอยู่บ่นี่ครับ
โลหนึ่ง
โอ้ยลืมมาม่าเส้นใหม่ก่อนนะครับ
ได้อยู่แต่ว่าอย่าเหิงมันสิลืม
โอ้บ่ขาดใจดีตัวนี้ เอาเส้นใหม่ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าผมเอามาจ่ายครับ
อ้น
ไปก่อนครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องพ้องปลายสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็มาพอ กับพ่อแอเนาะครับ กับพ่อค้าขายเนื้อเป็นจังไดครับทุกมื้อขายดีบ่ครับ
ขายดีครับ งัวมีแต่งัวหน่อย
สดทุกมื้ออยู่บ่เนื้อครับ
สดทุกมืองัวหน่อยก็
โปรโมทนะครับโปรโมทร้านนะครับร้านอยู่ไสมาจังไดอยู่ไสครับ
โตบ่ถึงมือ อยู่ทางเส้นพิบูลบุญทลิกนั่นน่ะ
อยู่ทางบุญทลิก
บ้านดอนจิกตำบลดอนจิก ข้อสะพานบ้านดอนจิก
ก็สะพานไปทางบ้านดอนจิกเนาะ
ข้อสะพานบ้านดอนจิกไปทางบ้านอ่าง ก็แอเนื้อสด
ขายแพงมันได้ครับแต่ละโล
โลละ300
โลละ300เนาะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับผมกับฝากร้านเพิ่นนำเด้อครับผมพ่อแอนะครับพ่อสะพานเนื้อสดเนื้อใหม่นะครับยับเข้ามาเบิ่งเนื้อครับยับเข้ามาเบิ่งเนื้อนะครับนี่นะครับเนื้อสดๆใหม่ๆนะครับผม
เออเปล่า
นี่นะครับนี่ให้จำจุฟรีนะครับผมสำหรับเนื้อนะครับ
อ่า
เนื้อใหม่ๆ โอเคนะครับผมสำหร
ครับผั
บคลิปนี้ก็ฝากพ่อค้านะครับผมขายบ่แพงขายเป็นกันเองนะครับ
ม
ต่อก็ต่อได้นะครับผมแต่ว่ารถได้บ่หลายนะครับรถหลายเดี๋ยวเพิ่นบ่ได้ค่าน้ำมันนะครับผม สำหรับคลิปก็แถมพร้อม
แถมอยู่แถมอยู่
วันนี้ลูกไส้ลาก็ได้นี่นะครับเพิ่น นี่นะครับเพิ่นให้เส้นนะครับเพิ่นให้เส้นนะครับโลนึงนะครับผมลูกค้าก็กำลังมาซื้อนะครับผม ขายดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวนายเอาอันนี้มาจุบ
เออ